ผมรู้สึกผิดหวังที่ไม่มีเวลาในฤดูกาลนี้อีกแล้วสำหรับการพาสโมสรก้าวไปข้างหน้าเพื่อขึ้นสู่อีกระดับ ผมขอขอบคุณมิสเตอร์อับราโมวิช บอร์ดบริหาร ผู้เล่น ทีมงานสตาฟโค้ชของผม และทุกคนในสโมสรสำหรับการทำงานหนักด้วยความทุ่มเท ผมขออวยพรให้ทีม และสโมสรแห่งนี้ประสบความสำเร็จทุกๆสิ่งในอนาคต สวัสดีครับโฟนตุงสตอรี่วันนี้ขอเสนอเรื่องราวของตำนานแข้งสิงห์บลูผู้มากอบกู้วิกฤตทอฟฟี่สีน้ำเงินแฟรงค์แลมพาร์ด คำพูดเมื่อต้นคลิปที่ผ่านมานะครับนั่นคือคำพูดของแฟรงค์แลมพาร์ดที่ได้กล่าวอำลาทีมรักอย่างสิงโตน้ำเงินครามเชลซีในวันที่เขาถูกปลดออกจากตำแหน่งกุนซือของทีม หลังจากที่แฟรงค์แลมพาร์ดนะครับแยกทางกับเชลซีเขาก็ได้รับการติดต่อให้ไปคุมทีมมากมายไม่ว่าจะเป็นคริสตัลพาเลซ นิวคาสเซิล นอริชซิตี้ แอสตันวิลล่าแต่สุดท้ายครับแลมพาร์ดเลือกเอเวอร์ตัน สำหรับเอเวอร์ตันนะครับหลังจากแยกทางกับราฟาเอลเบนิเตสพวกเขาก็เริ่ม list รายชื่อผู้จัดการทีมขึ้นมาซึ่งแคนดิเดตตอนแรกมีหลายตัวเลือกไม่ว่าจะเป็นดันแคนเฟอร์กูสันผู้ช่วยผู้จัดการทีมที่ขยับมาคุมทีมเวนรูนี่นะครับวิกตอร์เปเรล่าแต่ท้ายที่สุดแล้วทางฟาฮัดโมชิริเจ้าของสโมสรชาวอิหร่านรวมถึงบอร์ดบริหารของเอเวอร์ตันก็ตัดสินใจเลือกแฟรงค์แลมพาร์ดมาคุมทีม การเข้ามารับงานครั้งนี้ของแลมพาร์ดนะครับถือเป็นบทพิสูจน์สำคัญอีกครั้งหนึ่งเพราะเอเวอร์ตันในเวลานี้ถือว่าผลงานกำลังห่วยสุดๆอยู่อันดับที่ 16 ของตารางพรีเมียร์ลีกแพ้ไปแล้วถึง 11 นัดจากการลงเล่นไป 20 นัดเกมรับของเอเวอร์ตันเปื่อยยุ่ยเป็นกระดาษทิชชู่เปียกเสียประตูไปแล้ว 35 ประตูพวกเขามีแต้มห่างจากโซนตกชั้นเพียงแค่ 4 แต้มเท่านั้นและอีกปัญหาที่สำคัญมากๆนะครับนั่นก็คือนักเตะเรียงหน้ากันบาดเจ็บบางรายติดโควิดเรียกได้ว่าเอเวอร์ตันนะครับนี่คือทีมที่โชคร้ายที่สุดในลีกในเวลานี้เลยทีเดียวก็ว่าได้ สำหรับการเข้ามารับงานคุมทีมครั้งนี้ของแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับก็ถือเป็นงานที่หนักหนาสาหัสเอาการเลยครับหลังจากนี้ครับเราก็ต้องมารอดูกันละครับว่าแลมพาร์ดจะแก้ปัญหาเหล่านี้อย่างไร สำหรับผลงานการคุมทีมที่ผ่านมานะครับของแฟรงค์แลมพาร์ดเขาเริ่มต้นคุมทีมดาร์บี้ในศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษฤดูกาล 2018-2019 ซึ่งเขาก็ทำผลงานได้เป็นอย่างดีทั้งการเสริมทัพและก็ผลงานในสนามสำหรับการเสริมทัพนะครับแลมพาร์ดใช้ connection ส่วนตัวติดต่อขอยืมนักเตะฝีเท้าดีเข้ามาหลายคนไม่ว่าจะเป็นนักเตะอย่างเมสันเมาท์ฟิคาโยโทโมริ2ดาวรุ่งจากเชลซีแฮร์รี่วิลสันดาวรุ่งจากลิเวอร์พูลซึ่งนักเตะเหล่านี้ทำผลงานได้อย่างสุดยอดช่วยให้ดาร์บี้เคาน์ตี้จบอันดับที่ 6 ของตารางแชมเปี้ยนชิพและดาร์บี้ก็ผ่านเข้าไปเล่นในรอบเพลย์ออฟเพื่อเลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีกแต่น่าเสียดายที่ในรอบชิงชนะเลิศดาร์บี้ของแลมพาร์ดต้องอกหักเพราะไปแพ้กับแอสตันวิลล่า1-2 แต่นั่นก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ยอดเยี่ยมแล้วนะครับของกุนซือมือใหม่ หลังจากที่ทำผลงานได้ดีกับดาร์บี้ทำให้แฟรงค์แลมพาร์ดได้รับการทาบทามจากเชลซี ซึ่งเชลซีในตอนนั้นต้องหากุนซือคนใหม่ เนื่องจากมาริซิโอ ซารีดันทิ้งทีมไปอยู่กับยูเวนตุส แถมเชลซียังมีปัญหาใหญ่นะครับ พวกเขาติดโทษแบนในการห้ามซื้อนักเตะ แถมเอแดงอาซานักเตะหมายเลขหนึ่งของทีม ย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริด ซึ่งแน่นอนแล้วครับ ไม่มีใครกล้ามารับเผือกร้อนชิ้นนี้ แต่สำหรับแลมพาร์ดเขามองว่านี่คือโอกาสที่ดีที่ยากที่จะปฏิเสธ เขาจึงเลือกรับงานนี้ และงานแรกของแลมพาร์ดในการคุมทัพสิงโตน้ำเงินคราม นั่นก็คือการเรียกตัวดาวรุ่งฝีเท้าดีของเชลซี ที่ปล่อยให้กับสโมสรอื่นยืมตัวไป กลับมาใช้งานเพื่อแก้ปัญหากรณีพวกเขาโดนแบนห้ามซื้อนักเตะ ในเวลานั้นนะครับแลมพาร์ดเรียกนักเตะอย่างเมสันเมาท์ รีซเจมส์ แทมมี่อับราฮัม ฟิกาโยโทโมริ กลับมาจากยืมตัว และดึงบิลลี่กิลมัวร์ขึ้นมาจากทีมเยาวชน ซึ่งนักเตะเหล่านี้นะครับเข้ามาผสมผสานกับนักเตะตัวหลักของทีม จนทำให้เชลซีจบฤดูกาล 2019-2020 ด้วยการคว้าอันดับที่ 4 และคว้าตั๋วไปลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จ หลังจากที่แฟรงค์แลมพาร์ดโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในเวลานั้นทำให้เขาได้รับรางวัลชิ้นโตจากทางบอร์ดบริหารของเชลซี ในการเสริมทัพด้วยเม็ดเงินกว่า 200 ล้านปอนด์ ในตลาดซัมเมอร์ปี 2020 เชลซีได้ตัวนักเตะชื่อดังมามากมาย ไม่ว่าจะเป็นรายชื่อของไคฮาแวร์ตซ์ ติโมแวร์เนอร์ ฮาคิมซีเยก เอเดรียเมนดี้ เตียโกซินวา และก็เบนชีเวล เป็นการเสริมทัพเพื่อเป้าหมายในการกลับมาลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกเต็มตัวอีกครั้งหนึ่งของเชลซี หลังจากออกสตาร์ทฤดูกาล 2020-2021 ทุกอย่างมันเหมือนจะไปได้ดี แลมพาร์ดพาทีมขึ้นไปรั้งอันดับที่ 3 ของตารางพรีเมียร์ลีก แต่แล้วผลงานของเชลซีก็ตกลงไปในช่วงเดือนธันวาคมปี 2020 ในตอนนั้นนะครับ แลมพาร์ดพาเชลซีชนะได้เพียงแค่ 2 นัด เสมอไป 1 และแพ้ไปถึง 5 นัดจาก 8 นัดในการเล่นเกมลีก ด้วยผลงานที่ย่ำแย่ไม่เป็นไปตามความคาดหวังของบอร์ดบริหาร ที่ทุ่มเงินเสริมทัพไปกว่า 200 ล้านปอนด์ จนท้ายที่สุดแล้ว แลมพาร์ดก็โดนเชลซีปลดออกจากตำแหน่งในช่วงปลายเดือนมกราคมปี 2021 เป็นการปิดตำนาน 571 วันในการคุมทัพสิงโตน้ำเงินครามเชลซีของแลมพาร์ด สำหรับผลงานในการคุมทีมเชลซีตลอด 84 นัดทุกรายการของแลมพาร์ด เขาพาเชลซีชนะไป 44 นัด เสมอไป 15 และแพ้ไป 25 นัด ณ เวลานี้แฟรงค์แลมพาร์ดได้รับโอกาสในการกลับมาคุมทีมอีกครั้งหนึ่ง จากนี้ครับเราก็ต้องมารอดูกันละครับว่า เขาจะเป็นผู้มากอบกู้วิกฤตของเอเวอร์ตันได้หรือไม่ และคุณผู้ชมล่ะครับ คิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์กันมาได้เลยครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของตำนานแข้งสิงห์บลู ผู้มากอบกู้วิกฤตทอฟฟี่สีน้ำเงิน แฟรงค์แลมพาร์ด วันนี้ผมโฟนตุงขอลาทุกคนไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดกระดิ่ง เพื่อจะได้แจ้งเตือนทุกคลิปของช่องโฟนตุง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ